สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเลอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เรียนมาถึงหน่วยข้าวกันแล้วนะคะเด็กๆ ส่วนสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนชนิดของข้าวกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวไทยของเรานั้นมีกี่ชนิด ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้วไปชมเพลงกันเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เมื่อเด็กๆฟังเพลงแล้ว เด็กๆคงรู้แล้วว่าข้าวมีกี่ชนิดและมีชนิดอะไรบ้าง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าข้าวไทยของเรามีกี่ชนิด ข้าวไทยของเรานะคะ มีสี่ชนิดนะคะ มูลนิธิข้าวไทยนะคะ ได้แบ่งข้าวออกเป็นสี่ชนิดค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลินะคะ จะมีลักษณะเรียวยาวมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยค่ะ จะนิยมนำมาหุงรับประทานกันอย่างแพร่หลายนะคะ ส่วนชนิดที่สองนะคะ ก็คือข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็จะมีลักษณะเรียวยาว มีลักษณะขุ่นนะคะ เวลาหุงสุกแล้วนะคะ ก็จะเกาะติดกันนะคะ ข้าวชนิดที่สามนะคะ ก็คือข้าวขาว มีลักษณะเรียวยาว มีเม็ดสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้ว จะค่อนข้างร่วนและมีเม็ดเรียงสวยงามนะคะ ชนิดที่สี่นะคะ ก็คือข้าวเพื่อสุขภาพ ข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ ก็คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการคัดสีนะคะ จะให้กากใยและสารอาหารมากมายให้แก่ร่างกายของเรานะคะ อย่างเช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
ข้าวผัด คือข้าวที่นำมาผัดกับน้ำมันในกระทะใส่เนื้อสัตว์และผักต่างๆค่ะ ข้าวต้ม คือข้าวที่นำมาต้มให้เละในหม้อใส่เนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ผักนิดหน่อยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง คือนำข้าวเหนียวมามูนกับกะทิ กินกับมะม่วงและราดกะทิค่ะ ข้าวต้มมัด คือนำข้าวเหนียวมานึ่งกับกล้วยหรือถั่วดำค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์